ต่อให้ไม่มีข่าวสแกมของกัมพูชาเลยกัมพูชาก็ยังมีปัญหาใหญ่ ก็คือท่องเที่ยวของเราไปพึ่งพาการเชื่อมโยงกับไทยหนักมาก ต่างชาติที่มาเสียมเรียบจำนวนไม่น้อยนะไม่ได้เริ่มที่กัมพูชา เขาเริ่มที่กรุงเทพแล้วก็ค่อยต่อมาที่นี่ เรื่องนี้ถูกพูดถึงนะครับว่าต่อให้ไม่มีสแกมเมอร์ต่างชาติก็เลิกมากัมพูชาอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะไทยแค่ลำพังข่าวสแกมเมอร์ก็ทำให้กัมพูชาแทบจะไปต่อไม่ได้แล้วสะดุดอยู่แล้วในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วไทยมีส่วนแค่ไหนเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านนะครับ ในความคิดเห็นหนึ่งครับบอกว่าด้วยความที่ไทยเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านการท่องเที่ยวของภูมิภาค และก็ดันเป็นยักษ์ใหญ่ในโลกความเป็นจริงในภูมิภาคนี้ด้วยไม่ได้แค่แข่งขันนะเรียกได้ว่ากำหนดแรงโน้มถ่วงของทั้งภูมิภาคได้เลย นั่นคือประเทศที่พิสูจน์กับต่างชาติมากมายจากทั่วโลกว่าเป็นภาพจำของความปลอดภัยความสะดวกความสนุก ทุกๆอย่างในกัมพูชาถูกวางให้ไทยเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว โดยพื้นฐานเดิมต่างชาติจะมาที่กัมพูชาก็คาดหวังแบบมาตรฐานของไทยก็หวังว่าจะคล้ายๆกันแต่ตั้งแต่เรื่องของสแกมเมอร์โด่งดังออกไปทั่วโลกและจุดเริ่มต้นก็ถูกพูดถึงโยงมาถึงกัมพูชา มันกลายเป็นภาพตัดที่ประเทศข้างๆกลายเป็นประเทศที่คาดหวังเรื่องความปลอดภัยได้เราดันดูไม่เป็นอย่างนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าก็ตอนที่ข่าวสแกมดังขึ้นนี่แหละมันยิ่งทำให้เกิดการเปรียบเทียบเลยการเปรียบเทียบนั้นยิ่งโหดขึ้นไปอีกในมุมมองของต่างชาติ ไทยคือความสะดวกและคุ้นเคยอยู่เหมือนเดิมแบบไหนแบบนั้นเป็นแบบเดิมอยู่เสมอ แต่กัมพูชาภาพลักษณ์กลับเปลี่ยนเสี่ยงข่าวลบบางประเทศถึงกับเตือนคนประเทศตัวเอง ถ้าจะบอกว่าไทยผิดตรงไหนในเรื่องนี้และทำให้กัมพูชากระทบได้ยังไงเพราะไทยเนี่ยสมบูรณ์แบบเกินไป ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ฉีกหนีเกินไปมาก ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจากการที่กัมพูชาไม่สามารถที่จะรักษาภาพลักษณ์ได้ด้วยตนเองหรือเปล่าในขณะที่ไทยดันทำได้อย่างสม่ำเสมอมากกว่ามันจึงเกิดการเปรียบเทียบโดยธรรมชาติเกิดขึ้น และพอไทยเป็นยักษ์ใหญ่เงาของประเทศนั้นน่ะก็ใหญ่พอที่จะบังคนอื่นได้เสมอยิ่งกัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากข่าวไม่ค่อยดีภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีการท่องเที่ยวไทยเรียกว่าชนะขาดไปหมดเลย ขณะที่ความเห็นต่อมาก็พูดถึงว่าตอนนี้เราติดกับดักภาพลักษณ์สองชั้นทั้งน่ากังวลและก็พึ่งพาทางฝั่งไทย ภาพลักษณ์ความปลอดภัยตอนนี้ถูกตั้งคำถามแล้วจากข่าวของสแกม ในขณะที่ความพร้อมในการเดินทางความสะดวกนั่นก็ถูกตัดขาด จากการที่พึ่งพาเชื่อมโยงกับไทยก่อนหน้านั้นในเรื่องของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวบางคนไม่ได้ศึกษาด้วยซ้ำว่าจะมาที่กัมพูชายังไงพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าไปยังไงไม่ให้ยุ่งยากแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะยุ่งยากทั้งที่ความเป็นจริงพวกเขาแค่ต่อเครื่องมาที่กัมพูชาก็มาได้แต่พอทริปเสริมจากไทยไม่มีทุกอย่างก็ไม่ได้ไปต่อ บางส่วนนะครับก็บอกว่าก็นครวัดก็ยังอยู่นะ นครวัดยังอยู่ที่เดิมแต่ทำไมคนไม่มา ความสวยก็ยังคงอยู่แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่หายไปน่าจะเป็นความเชื่อใจซึ่งมันแพงกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนหน้านั้นประเทศเรายังมีคนเชื่อใจมากกว่านี้ ต่อให้มีปัญหาคนก็ยังมานะแต่พอถึงจุดที่คนเริ่มไม่เชื่อใจต่อให้สวยแค่ไหนคนก็จะไม่เสี่ยงอีกแล้ว แต่ขณะเดียวกันเรื่องนี้ครับก็มีอีกมุมมองครับเขาบอกว่า ข่าวสแกมเมอร์นะมันเป็นปัญหาอาชญากรรมไม่ใช่ภาพรวมคือทุกประเทศนะก็มีอาชญากรรมนะทุกประเทศมีพื้นที่สีเทา และก็มีปัญหาที่ภาครัฐจะต้องจัดการ แต่เราเป็นแค่ไม่กี่ประเทศที่ถูกเอาปัญหาบางจุดมาเหมาว่านั่นคือทั้งหมด กัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่กำลังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่ ผมถามกลับง่ายๆนะว่าประเทศอื่นๆนะมีไหม ผมคิดว่าปัญหาอาชญากรรมในประเทศอื่นก็มีอาจจะเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ถ้าโลกยุติธรรมมากกว่านี้นะข่าวนะควรจะถามว่า ประเทศจัดการตรงนั้นได้ดีแค่ไหน ไม่ใช่เหมาไปหมดเลยว่าไม่ควรมาอันนี้นะไม่ใช่ เรื่องนี้ทางฝั่งนั้นนะครับก็เห็นด้วยกันเยอะเลยก็บอกว่า นักท่องเที่ยวจำนวนมากน่ะไม่ได้รู้จักกัมพูชาจริงๆตั้งแต่แรกพวกเขาเต็มที่นะรู้จักแต่ไทยนั่นแหละ รู้จักละเอียดสุดๆก็มีแต่ไทยแลนด์เท่านั้น พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอมพาวอยู่ตรงไหน และก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมืองท่องเที่ยวมันอยู่คนละพื้นที่เลยอย่างปัญหากับไทยน่ะผมเห็นว่านักท่องเที่ยวเขาแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าแหล่งท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวของเรากับพื้นที่ชายแดนที่กำลังเป็นปัญหากันน่ะ มันอยู่คนละส่วนคนละบริบทกันเลย พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนท้องถิ่นใช้ชีวิตกันยังไงแต่รู้ว่าแค่มีข่าวและเมื่อมีข่าวก็พอแล้วสำหรับการตัดสินใจที่จะไม่มา ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของกัมพูชา นักท่องเที่ยวนะไม่ทำการบ้านเองหรือเปล่าพวกเขาไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้หาข้อมูลที่ชัวร์หรือไม่ก็อาจจะดูข้อมูลจากบางประเทศมาก็เลยรู้สึกว่าไม่น่ามาตั้งแต่แรก เหมือนว่าตอนนี้กัมพูชาต้องแบกภาระความกังวลของผู้คนมากมายจากทั่วโลกจากการที่สื่อแต่ละประเทศปั้นเกินจริง บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่า เรื่องพึ่งพาไทยเนี่ยผมมองว่าน่าจะถูกขยายเกินความจริงหรือเปล่า นั่นเป็นมุมมองแบบศูนย์กลางนิยมที่โลกชอบใช้กันกับประเทศเล็กๆเห็นว่าตรงไหนควรหรือว่าคู่ควรที่จะเป็นศูนย์กลางก็จะนับตรงนั้นว่าเป็นศูนย์กลาง บางคนก็บอกว่าถ้าไม่ผ่านไทยก่อนนะกัมพูชาอยู่ไม่ได้หรอกแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งผมก็มองว่านี่นะมันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยผมยอมรับตรงที่ไทยนะเป็นฮับแต่ไม่ได้แปลว่ากัมพูชาจะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะยืนเองนะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าจะไปคิดอะไรมากที่มันหายไปตอนนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยแหละแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ปักหลักอยู่ที่เมืองไทยและก็มาที่กัมพูชาก็คือกลุ่มนี้ผมมั่นใจเลยว่ามีกลุ่มของนักท่องเที่ยวไทยและก็คนที่ต้องการจะไปไทยอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะกัมพูชาน่ะนักท่องเที่ยวจีนมาเยอะนะเวียดนามอินเดียเกาหลีก็มาแบบบินตรงมากขึ้นเรื่อยๆ คุณไปดูที่สนามบินใหม่ของเราการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของกัมพูชายังไงก็ขายได้ กลุ่มที่หายไปเนี่ยคือกลุ่มที่ต้องการจะไปเมืองไทยอยู่แล้วนั่นคือตลาดของไทยก็ต้องยอมรับเลยว่านั่นก็ต้องให้เขาไปนักท่องเที่ยวไม่มาต่อก็แสดงว่าเขาเลือกไทยแล้วเขาไม่มาที่กัมพูชาแต่กลุ่มที่จะมาจริงๆนะมีแล้วก็บินตรงมากขึ้นเรื่อยๆเราน่ะไม่จำเป็นจะต้องไปแพ็คคู่กับใคร นครวัดไม่ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไหนหรอกเพื่อพิสูจน์คุณค่า อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นถัดมานะฮะก็บอกว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าการที่นักท่องเที่ยวบางคนเขาชินกับการที่แวะต่อจากไทยหรือว่าไปไทยก่อน มีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ชินแบบนั้น และบางคนปรารถนาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมานับ10ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องการที่จะไปที่ไทยแลนด์ก่อนแล้วก็มาต่อ มันไม่ใช่จำนวนน้อยๆถ้าคุณบอกว่าหายไปแค่นิดหน่อยเนี่ยผมก็จะไม่ว่าอะไรแต่มันไม่นิดหน่อยเลยสิ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่ากัมพูชากำลังขาดศักยภาพอยู่คุณไปดูตัวเลขอีกทีนะนักท่องเที่ยวที่หายไปนะ ถ้ามันสัดส่วนนิดหน่อยจริงๆเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรผมยืนยันแบบนี้เลย คือมันมีกลุ่มใหญ่มากๆที่เขาขี้เกียจจะเปลี่ยนเส้นทางเดิมที่คุ้นชิน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็โต้กลับนะครับก็บอกว่าแต่ผมคิดว่ากัมพูชาไม่ได้แพ้ไทยนะเรื่องการท่องเที่ยวไม่ได้ซบเซาเพราะไทยด้วยแล้วก็ไม่ได้จนเพราะไทยเราไม่ได้มีปัญหาเพราะใครแย่งนักท่องเที่ยวไปทั้งนั้นนั่นแหละการแข่งขันเป็นเรื่องปกติคุณก็ต้องมองในเรื่องการแข่งขันแค่การที่เราตัดจากไทยหรือว่าไทยตัดจากเรามันก็จะเป็นการแข่งขันทั้งสองฝั่งที่ชัดเจนมากขึ้นจากเดิมที่อาจจะแบ่งปันกันอยู่บ้าง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็ยืนหยัดในมุมมองความคิดของตัวเองนะครับบอกว่ากัมพูชานะสมัยนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะใช่นะสมัยนี้ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวทุกประเภทและเราจะต้องไปแข่งทุกประเภทอะไรขนาดนั้นไม่ใช่คือถ้าเป็นแบบนั้นมันเป็นข้อเสียแล้วแหละ คือถ้าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสะดวกแบบมีรีสอร์ททุกมุมของเมืองอะไรแบบนี้ไปเมืองไหนก็มีรีสอร์ทดีๆทุกเมือง ระบบท่องเที่ยวแบบอุตสาหกรรมอะไรแบบนั้นถ้าเขาชอบแบบนั้นมากก็อยู่ที่ไทยแลนด์ดีแล้วมีเวียดนามให้อีกประเทศนึง บางทีกัมพูชานะอาจจะไม่ใช่ที่ของพวกเขาซึ่งผมคิดว่านั่นคือโอเคนะคัดนักท่องเที่ยวไปคนที่เข้ามาก็มีแต่คุณภาพทั้งนั้น แต่เรื่องนี้ก็มีคนมาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า แต่เราน่ะกำลังเสียนักท่องเที่ยวที่ใช้เงินเยอะๆไปสิกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้เงินเยอะๆมากับระบบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสเกลใหญ่ๆทั้งนั้นอย่างเช่นรีสอร์ทให้เลือกอย่างหลากหลายอะไรที่คุณพูดเขาไม่ได้ค่อยจะมาเสียเงินให้กับความดั้งเดิมนะคุณยกเว้นก็แต่ค่าเข้าแค่นั้นแล้วมันก็จบแค่ตรงนั้นจริงๆโดยในเรื่องนี้ก็มีคนมาเห็นด้วยนะครับก็บอกว่าเงินก้อนใหญ่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวสายลุยนะคุณดูดีๆสายลุยเขาก็ลุยของเขาไปเต็มที่เขาก็จะจ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นสำหรับการที่จะออกไปลุยแค่นั้นจบตรงนั้น เรื่องจริงของโลกใบนี้ก็คือประเทศที่ทำเงินในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้เยอะทำเงินจากนักท่องเที่ยวได้เยอะ ไม่ใช่ประเภท backpacker นะไม่ใช่นักท่องเที่ยวแบบเดินทางสายอินดี้ไม่ใช่สายลำบากด้วยซ้ำเงินก้อนใหญ่ในระบบท่องเที่ยวโดยเฉพาะไทยนะมาจากกลุ่มครอบครัวคือแห่มากันทั้งครอบครัวแล้วก็อยู่ในที่พักอาศัยแบบแพงๆขึ้นมาแทนที่จะจ่ายกันคนละห้อง ผู้สูงอายุบ้างนักท่องเที่ยวระดับกลางระดับบนบ้าง มาเป็นกลุ่มที่พักกันยาวๆใช้จ่ายสูงๆไม่ต่อราคา นี่แหละคือกลุ่มที่จ่ายเงินเยอะมากๆให้กับท่องเที่ยว แต่เหมือนว่าเรากำลังมองในอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งโอ้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วในแง่ของการทำเงินจะบอกว่าเราไม่อยากได้เงินก้อนใหญ่อย่างนั้นเหรอ บางส่วนนะครับก็บอกว่า ผมสังเกตไทยแลนด์นะคือไม่ได้เป็นประเทศที่โฆษณาว่ามาลำบากกับเราอะไรแบบนั้นแต่ว่าในโซเชียลคนกัมพูชานี่แหละไปบอกต่างชาติว่ามาลำบากกับเราสิแม้ว่าจะไม่ได้พิมพ์แบบนี้โดยตรงนะแต่ก็บอกว่าเอาก็มาผจญภัยกันเถอะมาเจอกับความเรียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันเถอะหรือจริงๆถ้าเอาแบบสั้นๆภาษาชาวบ้านก็มาลำบากกับเราแหละ มันไม่มีประเทศไหนนะที่ถ้าต้องการความสะดวกก็อย่ามาเนี่ยไม่มีใครไปบอกนักท่องเที่ยวแบบนี้นะ คุณน่ะถ้าอยากจะแข่งขันกับไทยได้จริงเราต้องทำให้ประเทศของเราหรือว่าเมืองของเราเองมีครบมากขึ้นเรื่อยๆรองรับนักท่องเที่ยวได้เรื่อยๆและให้พวกเขาเลือกได้เองเลยว่าอยากจะเที่ยวแบบไหน แบบนี้ดีกว่าเยอะแต่วันนี้ยังคงไปไม่ถึงเราไม่สามารถดึงดูดได้โดยเพียงลำพังได้เราก็ยังต้องพึ่งระบบของไทยอยู่เพื่อให้ไทยรองรับส่วนนี้ไปและส่วนขยายหรือส่วนที่กัมพูชาทำได้ดีก็ขายต่อไปแต่พอเราอยู่อย่างโดดเดี่ยวมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วอยู่อย่างโดดเดี่ยวมันไม่คุ้มค่าพอที่จะบินตรงมาแค่นั้นแหละ บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นครับว่า นักท่องเที่ยวสายลุยนะไม่มีทางทำให้ประเทศรวยได้แต่ชอบเอามาเป็นข้ออ้าง ผมสังเกตนะว่าเขาแทบจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการต่อรองเก่งซะด้วยซ้ำนักท่องเที่ยวสายลุยนี่แหละที่เขาเอาตัวรอดเก่งๆเนี่ยเขาต่อรองเก่งด้วยนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่กัมพูชาน่ะตกม้าทางด้านท่องเที่ยวไม่ใช่เพราะโชคร้ายแต่พังเพราะว่าความเชื่อใจมันไปหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าถึงวันไหนจะกู้กลับมาได้อีกครั้ง ผมว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คืออาจจะเป็นวิธีที่เชื่อมโยงกับไทยอีกครั้งไทยพอจะส่งนักท่องเที่ยวมาอยู่บ้างนั่นพอจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ได้แต่ถ้าเราจะยืนโดยลำพังแล้วก็จะขายการท่องเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนยังพูดไม่หมด จริงๆสแกมเมอร์นะ คือเขาทำให้ขาเข้านะคนหายไปเยอะอยู่พอสมควร โรงแรมที่ใหญ่โตกลายเป็นว่าคนก็ไม่กล้าพักแต่หลังจากที่มีปัญหากับไทยสิ่งที่ผมเห็นก็คือบริษัทประกันเองบริษัททัวร์หรือแพลตฟอร์มท่องเที่ยวอะไรต่างๆเริ่มจัดกัมพูชาอยู่ในกลุ่มประเทศที่ต้องระวัง มันเสริมกันไปอีกนะ เหมือนว่าโลกของการท่องเที่ยวมันจะไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยนักเดินทางเดี่ยวๆอย่างเดียวจริงๆนะนักท่องเที่ยวต่างชาติถ้ามาจากยุโรปหลายๆคนอ่ะเขาต้องดูประกันของเขาด้วยนะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไม่ใช่ว่าประกันของเขาต้องไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทางฝั่งไทยกัมพูชาไม่รู้จะไปไหนอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่อีกเขาก็ไม่กล้าที่จะมากัมพูชานะ ไหนจะ OTA หรือว่าแพลตฟอร์มในการจองบริษัททัวร์เองที่ไม่ได้ support ให้มาที่กัมพูชาต่อจากไทยแล้ว เราเลยเป็นประเทศที่ถูกมองว่ามีความเสี่ยงในเรื่องทั้งหมดทั้งมวล ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ปัญหาที่เรากำลังเผชิญกับไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนนะสิแต่ มันคือสัญญาณบอกว่าเรากำลังหลุดจากระบบท่องเที่ยวของทั้งภูมิภาคไปเลย แม้ว่าปัญหาในเบื้องต้นจริงๆก็เป็นเรื่องของชายแดนที่เป็นระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่อีกมุมหนึ่งพอเวลาผ่านไปเราหลุดจากระบบจริงๆของท่องเที่ยวทั้งภูมิภาค ผมเริ่มรู้สึกนะว่าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ประเทศเพื่อนบ้านแต่เป็นโครงข่ายท่องเที่ยว สายการบินบริษัททัวร์เส้นทางรถ โปรแกรมหลายประเทศการรับรู้ของนักท่องเที่ยวในระดับโลกเอง กัมพูชากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มไม่ลื่นในระบบนี้และก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่ และเสียตำแหน่งในแผนที่ของท่องเที่ยวของโลก จากเดิมของเราคือจุดที่ควรจะแวะมาไปเที่ยวไทยมาแล้วก็แวะมาสักหน่อยเป็นแบบนั้นธรรมดาสามัญมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้กลายเป็นจุดที่ต้องคิดก่อนหรือบางทีพวกเขาก็อยากจะมาแต่ไม่รู้จะมายังไงเพราะว่ามาทางบกจากไทยตอนนี้ก็ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นจุดที่ต้องคิดก่อนในอุตสาหกรรมนี้โดยปริยายและเรากำลังเสียเปรียบมาก ความเห็นต่อมาครับบอกว่าไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขายเรื่องเล่าได้อย่างน่าเชื่อถือได้อยู่ตลอดแต่เรื่องเล่าของเราไม่สามารถสู้เขาได้ ก่อนหน้านี้กัมพูชามีอะไรที่ชัดเจนนะจุดขายที่ลึกจริงประวัติศาสตร์หนักไม่ปรุงแต่ง แต่วันนี้กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทุนเดิมของเรา กลับเสริมของเก่าเข้าไป และก็ของปัจจุบันเข้าไปกลายเป็นที่ที่คนไม่กล้ามาซะอย่างนั้น ในยุคโซเชียลแรงกว่าความจริงซะอีก ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่าคุณลองสังเกตประเทศไทยนะนั่นน่ะนับว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวที่ใหญ่นะถือว่าใหญ่ลำดับต้นๆของระดับโลกเลย อย่างไทยเองนะเวลาโดนข่าวลบยังยืนอยู่ต่อได้เฉยเลยคือไปต่อได้เฉยสบายๆ มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ไทยนะมีตลาดในประเทศพยุง อย่างในช่วงที่ผ่านมาที่ปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาได้คุณรู้ไหมว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยไปต่อได้ยังไงในประเทศเลยก็คือคนไทยเที่ยว คนในประเทศเนี่ยเที่ยวแล้วก็สนับสนุนสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆของพวกเขาเองก็คือพยุงต่อไปได้ แล้วพอเปิดประเทศอีกครั้ง นักท่องเที่ยวเข้ามาก็รับต่อได้เลยสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นเรื่องอะไรรู้ไหม คือต่อให้ไทยเจอข่าวลบนะสมมติว่ามันทำให้กระทบไปช่วงหนึ่งแต่ท้ายสุดแล้วก็จะมีในประเทศพยุงและก็สามารถรักษาภาพลักษณ์ค่อยๆใช้เวลากลับขึ้นมาได้เหมือนเดิม อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือนครวัดไม่สามารถทำได้นะแต่ไทยเนี่ยทำได้ก็คือการที่พวกเขามีฐานนักท่องเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนมาแล้วมาอีกมากรุงเทพไม่รู้กี่รอบ มากี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่ผมเห็นรีวิวอยู่บ่อยครั้ง แต่นครวัดนั้นกลับไม่สามารถสร้างนักท่องเที่ยวที่กลับมาซ้ำได้ ทั้งหมดทั้งมวลสร้างแบรนด์ประเทศที่แข็งแรงให้กับประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีเงินอัดแคมเปญแก้ภาพลักษณ์ได้อีกต่างหาก มันจึงดีได้อยู่ตลอด หันกลับมาที่บ้านเรากัมพูชาไม่มีสิ่งเหล่านี้ มีสักข้อก็ยังดีนะ แต่พอไปเจอกับข่าวในยุคโซเชียลในยุคปัจจุบัน เสริมกับข่าวสแกมเข้าไปอีกโอ้ย ภาพลักษณ์ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเดียว แล้วมาเจอกับการที่มีปัญหากับไทย การเชื่อมโยงต่อภูมิภาคในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็สะดุดไปอีก เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชะลอแล้วแต่ทรุดแล้ว วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในหัวข้อถัดไปนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร มาติดตามกันต่อด้วยนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ